เดี๋ยว พอก่อน ไปยกไปข้างในไหมล่ะ เอาทัพพีมาให้แม่หน่อย ถ้าเอาย่างแล้วมันจะหอม ขี้เกียจมานั่งติดเตา แค่นี้พอ
เนี่ยแม่ก้างโผล่มาแล้ว
ไหนไหน
เนี่ยมาอีกแล้วแม่แม่ตีลงไปแม่ตำลงไปแล้ว
ไหน <laughs> มองไม่เห็น ต้องใส่แว่น
นี่
ไหนอีก
แม่ตำลงไปอีกแล้ว
เอ้ยเนาะ ใครชอบเหลวชอบข้น
นั่นแหละนั่นแหละก้ามเอายังจะคนกลับลงไปอีก
ก็พอมันจมลงไปก็เลยมองไม่เห็น <laughs> รีบหมดนะ
แก๊สหมด ไม่ต้องปรุงอะไรแล้วเหรอ น้ำปลาต้องใส่ปะ
ไม่ใส่เลยเพราะว่าตอนคั่วพริกหอมกระเทียมมาใส่เกลือไปแล้วและปลาทูมันก็เค็มอยู่ในตัวแล้ว แล้วตะกี้ก็ใส่น้ำปลาร้าไปแล้ว ร้อนนะ
อืม จริงๆแม่เขาทำไว้แล้วหม้อหนึ่งเมื่อวานนะคะ แต่ว่ามันเผ็ดมาก มันกินไม่ได้ มันไม่มีมนุษย์ที่ไหนกินได้ ก็เลยต้องทำ หม้อใหม่ <laughs> สีจืดๆ เพื่อเอาไปผสมกับหม้อแรก แค่นี้เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว ชัวร์ พอละ ไปกินได้เลยตอนนี้ น้ำแกง